อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับผมชัยนครน่าน ร้านพระบ้านพระบูชา คลิปนี้เป็นคลิปเปิดสั่งจอง ตะกรุดมหาบุรุษแปดจำพวก หลวงพ่อชูเตชะธัมโมวัดทับชุมพลจังหวัดนครสวรรค์ ตะกรุดมหาบุรุษแปดจำพวก สร้างตามรอยบูรพาจารย์ ท่านพ่ออาจารย์ชุมชัยคีรี เจ้าสำนักกุญแจไสยศาสตร์ พุทธคุณมีบันทึกไว้ในตำราของท่านชัดเจน ตะกรุดมหาบุรุษแปดจำพวกนั้น ในพระธรรมบทท่านหมายเอามรรคสี่ผลสี่คือ ผู้เป็นโสดาปัตติมรรค ผู้ได้โสดาปัตติผล ผู้เป็นสกิทาคามิมรรค ผู้ได้สกิทาคามิผล ผู้ได้อนาคามิมรรค ผู้ได้อนาคามิผล ผู้เป็นอรหันตมรรค ผู้ได้อรหันตผล รวมเป็นบุคคลแปดจำพวกที่ควรแก่การกราบไหว้บูชา ในทางไสยศาสตร์ท่านหมายเอาหัวใจของมหาบุรุษผู้วิเศษสุดถึงแปดท่านในแปดด้าน จากแปดทิศไปทั่วทั้งจักรวาลมาบรรจุในตะกรุดดอกนี้ได้แก่ หัวใจของมหาบุรุษผู้เป็นพระเจ้ามหาจักรพรรดิเหนือกว่าพระเจ้ามหาจักรพรรดิทั้งปวงหนึ่ง หัวใจของยอดเท้าพระยาผู้มีอำนาจเหนือกว่าเท้าพระยาทั้งปวงหนึ่ง หัวใจยอดขุนพลแก้วผู้มีความกล้าหาญเหนือกว่ายอดขุนพลทั้งปวงหนึ่ง หัวใจของยอดปราชญ์ผู้รู้รจนาเหนือกว่าปราชญ์ทั้งปวงหนึ่ง หัวใจของมหาเศรษฐีผู้มีทรัพย์สมบัติเหนือกว่ามหาเศรษฐีทั่วไปหนึ่ง หัวใจของท่านราชครูผู้มีความรู้เหนือกว่าราชครูทั้งปวงหนึ่ง หัวใจของพระพุทธเจ้าอีกหนึ่ง รวมเป็นแปดมหาบุรุษ ตะกรุดนี้จึงมีอานุภาพมากเสียยิ่งกว่ามาก ดีเสียยิ่งกว่าดี เป็นแก้วมณีสารพัดนึก ก่อนใช้ตะกรุดให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วภาวนาหัวใจคาถาสามครั้งดังนี้ ทุสะมะนิ นิมะสะทุ สะมะนิทุ เป็นมหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ยาจกยากจนจะกลายเป็นเศรษฐี เศรษฐีจะกลายเป็นมหาเศรษฐี และจักรักษาทรัพย์ไว้ได้นาน ทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูน คนโชคร้ายกลับกลายเป็นคนโชคดี คนไม่มีผัวจะมีผัว คนไม่มีเมียจะมีเมีย คนไม่มีลูกจะมีลูก ผัวเมียรังเกียจกันจะคืนดีต่อกัน คนไม่มีสติปัญญาจะมีสติปัญญา คนไม่มียศจะมียศ คนไม่มีข้าทาสบริวารจะมีข้าทาสบริวาร คนไม่เป็นที่รักจะเป็นที่รัก จะบังเกิดตบะเดชาปรากฏไปทั่วทุกทิศ บ้านเมือง ไร่นา เรือกสวน บริษัท ห้างร้าน วัดวาอารามที่เสื่อมโทรม เอาตะกรุดไปฝังไว้ หรือเอาติดไว้ที่ป้าย บริษัท ห้างร้าน จะเจริญรุ่งเรือง ประกอบการพาณิชย์ต่างๆ จะมีโภคทรัพย์หลั่งไหลมาสู่มิได้ขาดหายแล บรรจุไว้ใต้ฐานพระประธาน ไหว้กราบบูชาจะเจริญพัฒนาสถาพร จะเกิดโชคลาภใหญ่ยิ่ง และจะมีคนมาบำรุงให้รุ่งเรือง ไปอยู่ณทิศใด ตำบลใด ไม่มีตกต่ำเลย เป็นของวิเศษอย่าได้ประมาทแล ดังนั้นเมื่อลงเป็นตะกรุดแล้ว ไปฝังไว้ที่ใด จึงมีแต่มหาชนหลั่งไหล มาหา มาบูชา มาสักการะ เช่นฝังไว้ในพระพุทธรูปใหญ่ที่แตกหักชำรุด ก็จะมีคนมาปฏิสังขรณ์ ฝังไว้ในวัดร้างก็จะมีคนมาซ่อมแซม ฝังไว้ในบ้านร้างก็จะมีคนมาอยู่อาศัย ฝังไว้ในร้านค้าก็จะมีผู้คนเนืองนองเข้ามา เมื่อพกติดตัวก็กันภัยสารพัดนานา และยังเรียกลาภผลเงินทองข้าวของผู้คนให้เข้ามาสู่เราอีกด้วย วัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนร่วมสร้างหลังคาโบสถ์วัดหนองย่ามุ้ง จังหวัดกำแพงเพชร หลวงพ่อชูวัดทับชุมพล จังหวัดนครสวรรค์ เกจิดัง ขมังเวท สิบสอง สายเกจิคาราวาส อาจารย์สักยันต์ตำรับพ่อคงจันทบุรี ปัจจุบันสิริอายุ หกสิบเจ็ด ปี สี่สิบหก พรรษา หลวงพ่อชูเตชะธัมโม เจ้าวาดวัดทับชุมพล จังหวัดนครสวรรค์ พระเกจิอาจารย์ที่มีความรู้เรื่องศาสตร์วิชาอาคมหลายแขนง และเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหนึ่งเดียวที่ครอบเศียรครู พระเพชรฉลูกันเศียรดำ ซึ่งทำมาจากหนังหมี ท่านศึกษาวิชาอาคมสาย พระคณาจารย์และฆราวาสจอมขมังเวทมาหลายสำนักมากถึง สิบสอง สายด้วยกัน อาทิ สายหลวงพ่อทองวัดราชโยธา เรียนจากพ่อเขียนไกรทองสุข สายหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เรียนจากพระสมุชาลีวัดวังยาว ปราจีนบุรี สายหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท เรียนจากครูทัน รุจิเรศ ตำราอาจารย์ประสงค์ ลงทอง ทั้งตัวกะโหลกทอง เรียนจากอาจารย์ใบทับทอง สายวัดสมรโกฏ เรียนจากพระอาจารย์ประยูร จิตโสภี สายอาจารย์ฟ้อนดีสว่าง เรียนจากอาจารย์ชุมชัยคีรี สายเขาอ้อ และเรียนจากอาจารย์หมอริผู้โท สายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ เรียนจากอาจารย์ถาปนาบุญป่อง สายวัดสามวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรียนจากหลวงปู่รอดวัดสันติกาวาสจังหวัดพิษณุโลก เรียนจากครูมุต ผ่องศรี สายราชสำนักกัมพูชาเรียนสักยันต์จากหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดจังหวัดจันทบุรี เรียนจากหลวงพ่อแคน วัดห้วยเจียวจังหวัดพิษณุโลกเป็นต้น นอกจากนั้นยังศึกษาวิชาเทพนิมิต มีครูเทพ ครูพรหม ครูยม ครูยักษ์ ครูศรีเป็นต้น โดยเฉพาะวิชาสักยันต์ป้องกันคุ้มภัย นับว่าเป็นศาสตร์วิชาที่ท่านมีความชำนาญมาก โดยท่านเรียนสักยันต์มาจากหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด และได้นำวิชาที่ร่ำเรียนมาเอื้อเฟื้อเกื้อหนุนลูกศิษย์ พิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที ราชาแห่งฤกษ์ ณ วัดทับชุมพล อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวโดย หลวงพ่อชูเตชะธัมโม ร่วมบุญเช่าบูชารายการที่สาม เนื้อทองฝาบาท สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก บูชาดอกละ สามร้อยห้าสิบ บาท รายการที่สี่ เนื้อทองแดง สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก บูชาดอกละ สามร้อย บาท จัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม ไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือพื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่ม ส่วนรอบการจัดส่งสถานะของตอนนี้มีพร้อมส่ง ของมาถึงเรียบร้อยแล้ว สั่งวันนี้สามารถจัดส่งได้ทันที รูปตัวอย่างตะกรุดมีขนาดยาวอยู่ที่ สองจุดแปด เซน รายการที่สามจะเป็นเนื้อทองฝาบาท สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกบูชา สามร้อยห้าสิบ บาท และรายการที่สี่ เนื้อทองแดงสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก บูชาดอกละ สามร้อย บาท ตะกรุดจะบรรจุอยู่ในหลอดสวยงาม ทั้งเนื้อทองฝาบาทและเนื้อทองแดง ใบรายการเรานำมาให้จองแค่สองรายการก็คือรายการที่สาม เนื้อทองฝาบาทสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก และรายการที่สี่ เนื้อทองแดงสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก ตะกรุดมหาบุรุษแปดจำพวก เครื่องรางแห่งปัญญาบารมีและพลังชีวิต ในศาสตร์แห่งพุทธาคมโบราณ ตะกรุดมหาบุรุษแปดจำพวกถือเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลอันทรงคุณค่า ที่ได้รับการสืบทอดมาอย่างยาวนาน โดยมีรากฐานจากหลักมหาบุรุษลักษณะแปดประการ อันเป็นคุณลักษณะของบุคคลผู้เปี่ยมด้วยบารมีวาสนาและปัญญาอันสูงส่ง องค์ประกอบแห่งอานุภาพทั้งแปด ตะกรุดแต่ละดอกจารด้วยอักขระและมนตราที่แสดงถึง แปด คุณธรรมและอานุภาพได้แก่ หนึ่ง เมตตามหานิยม ส่งเสริมเสน่ห์เป็นที่รักของผู้พบเห็น สอง คงกระพันแคล้วคลาด ป้องกันภัยทั้งปวง สาม โชคลาภวาสนา เรียกทรัพย์เสริมการเงิน สี่ อำนาจบารมี เพิ่มพลังผู้นำและเสริมดวงชะตา ห้า เสริมดวงชะตา เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นงานใหม่ หรือต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต หก แคล้วคลาดปลอดภัย เดินทางไกล ค้าขาย หรือทำงานเสี่ยงภัย เจ็ด เสริมสมาธิและสติปัญญา เหมาะกับผู้เรียน นักคิด นักบริหาร แปด ปัดเป่าสิ่งไม่ดี และดึงดูดพลังดีเข้าสู่ชีวิต ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า ถ้าใครแอด ไลน์ แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์ แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง ไลน์ แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ